เมียหนีแล้วเฮาเอาแล้วเฮาน่ะมันบ่มีผู้เบิ่งง่วงเบิ่งควายเนาะเมียน่ะพัวพันกับเฮาอยู่เดี๋ยวนี้น่ะเจ้าบ่ให้เผาเมียเด้อ
เออ
ข่อยยังคิดฮอดเจ้าถึงเจ้าอยู่ไดเฮาก็บ่หาเอาแม่นบ่แหละ
แม่นตุจาน
อันนี้ความใดแต่แต่ลงเฮือนไปแล้วจักอยู่ใส่จักจนเฮานี่ประกาศนั่นนี่แหละโอ้ยลูกเมียเอ้ยถ้าเจ้านั่นกุ้มกลางอยู่บ่ลูกนั่นถ้าว่าโอ้ยข่อยน่ะบ่มีแล้ว เงินคำกำแก้วก็ดีจะโทรมาข่อยขอในกว่าเงินพอได้ชื่อชูลูกชูข่อยในเล็ก
เพราะว่า
คนนั้นที่เขายังภาคให้ได้
เพราะว่าเราไปวิทย์เด้ตุจานเฮาบ่เว้าถึงเราซะ
แม่น
เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วนี่ก็ ถ้าเพิ่นเว้าไปทางกฎหมายทางนั้นแน่ตุจานก็จะสิยังบ่นั่นเด้นี่ ยังบ่วิทย์เด้ตุจานได้กับเมียนะ
กับเมียนั่นน่ะ
แม่น
อืม
ถ้าเมียนี่ สิเอาเรื่องเอาหยังก็สิยังสิพอประมาณได้เด้เฮาเพิ่นไปวิทย์เดี๋ยวเฮาก็หย่าซะ
เออยาก็ยาแล้วเช่นนั้นฉัน
เออเฮาบ่เว้าถึงเพิ่น
ปัดหมู่เพิ่นเว้ามาน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวเอาเรื่องเฮาเอาแบบใดของเมียบ่แม่นเฮาไล่เมียนี่ เมียปลุกนี่แต่เมีย เมียหนีแล้วเฮาเอาแล้วเฮาน่ะมันบ่มีผู้เบิ่งง่วงเบิ่งควายเนาะ
เออแม่นอยู่
คันว่าเมียน่ะพัวพันกับเฮาอยู่เดี๋ยวนี้น่ะเจ้าบ่ให้เผาเมียเด้อ ข่อยยังคิดฮอดเจ้าถึงเจ้าอยู่ไดเฮาก็บ่หาเอาแม่นบ่แหละ
แม่นตุจาน
อันนี้ความใดแต่แต่ลงเฮือนไปแล้วจักอยู่ใส่จักจนเฮานี่ประกาศนั่นนี่แหละโอ้ยลูกเมียเอ้ยถ้าเจ้านั่นกุ้มกลางอยู่บ่ลูกนั่นถ้าว่าโอ้ยข่อยน่ะบ่มีแล้ว เงินคำกำแก้วก็ดีจะโทรมาข่อยขอในกว่าเงินพอได้ชื่อชูลูกชูข่อยในเล็ก
เพราะว่า
คนนั้นที่เขายังภาคให้ได้
เพราะว่าเราไปวิทย์เด้ตุจานเฮาบ่เว้าถึงเราซะ
แม่น
เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วนี่ก็ ถ้าเพิ่นเว้าไปทางกฎหมายทางนั้นแน่ตุจานก็จะสิยังบ่นั่นเด้นี่ ยังบ่วิทย์เด้ตุจานได้กับเมียนะ
กับเมียนั่นน่ะ
แม่น
อืม
ถ้าเมียนี่ สิเอาเรื่องเอาหยังก็สิยังสิพอประมาณได้เด้เฮาเพิ่นไปวิทย์เดี๋ยวเฮาก็หย่าซะ
เออยาก็ยาแล้วเช่นนั้นฉัน
เออเฮาบ่เว้าถึงเพิ่น
ปัดหมู่เพิ่นเว้ามาน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวเอาเรื่องเฮาเอาแบบใดของเมียบ่แม่นเฮาไล่เมียนี่ เมียปลุกนี่แต่เมียนะฮอดบ่จักฮอดมือเวลาไปจับ เฮาหาทั่วบ่จนลำฮอดเฮือน เมียพุ่น
เออแม่นอยู่
นังสิมาเอาเรื่องกับเฮาอีกโย มันก็จะเอาเรื่องกัน
แม่นอยู่ตุจานเด้นะ
ตอนนั้นแหละปบนี้เลยเอาเรื่องกับหมู่ ไผสิเฮ็ดบ่ได้คือ หมู่บ่เว้าข้างในนี่ได้ตู้ไผเว้านะเคยไปไต่ไผไปนำบ่เฮานำได้เมียน่ะบ่แม่นเฮาบ่ได้นำได้
อืม โอ
นำจนฮอดเฮือ้นจนไปนอนอยู่พุ่นไหนไปฮอดให้บ่บ่เฒ่าพุ่นเว้าเพียงแต่
ตุ
พ่อแผดไปลงข่าวตู้พายจักบ่
ไหนย่าน ย่านย่านเขาเชื่อง
โอ
บ่แผด
จักทำใดไป
้
บ่แม่นบ่เจ้าไปลงข่าวตู้พายเว้านั่นนี่นะ
กับมัน นั่น อืม บ่แม่นว่าไปแต่นั้นไป
เออตุ ตุพายเราเว้าอยู่
ค่อยไปนอนอยู่อันตะโอ้ยเนี่ย
แล้วว่าเจ้าบ่
อยู่ชะมวยนี่นะ
เออเราเราก็ยังเป็นห่วงตุก้อนอยู่บ่อยากให้เว้าถึงเราก็เว้าอยู่
ไผ
ตุพายหั้นแหล้ว
พ่อแพทย์นี่เป็นคนลงข่าวนะ
บ่บ่อยากให้ตุพายน่ะบ่อยากให้เจ้าเว้า
เว้าหยัง
เว้าเรื่องเงินเมียเก่าหั้นนะ
อ๋อบ่เว้าหมู่ข่อยเว้าถาม
เราก็ยังเป็นห่วงอยู่เดะประตูเอ้ย
คือกันกับข่อยเว้ามานี่ว่ามันผิดหมู่นี่ ผิดจะไดโทรถามเมียข่อย
อืม
แล้วชี้จักเถื่อคืนนี่เพราะว่า
หันน่ะ
อันอันหมู่น่ะก็ดีเชี่ยวได้
มีโทรถามอีกบ่
เอาแล้วถามไม่ไม่แล้วค่อยถามเมียข่อยว่ามันเว้าหยังเอามันถามข่อยว่า แล้วมันชี้จักเถื่อคืนนี่ว่าข่อยละบ่หานเว้า
ว่าโต
อ้าวข่อยว่าเว้าแน่นี่มันผิดใดว่าคันถามว่าโอ้เป็นไดเอาผัวใหม่หรือว่ามันเอาเจ้าใหม่นี่อยู่ดีมีแฮงบ่
สิถึกแบบน่ะ
หักแพงกันอยู่บ่ท่านที่ถามบัญชีกันจักเถื่อข่อยว่าลูกข่อยก็มันอยากหายแน่เนาะเอาจักฮู้จักแล้วเอาเมียโตหรือเอาลูกโตมาบ่
โอ้
มานอนนำเฮานี่เมื่อเช้าแล้วถามถามเขานั่น
เอาตู้จัด
แล้วชี้จักเถื่อ
นั่งนี่ตู้จัด
นี่นะ ก็เว้าอีหลีแล้วข่อยก็ดี
อื
บ่แล้วบัดผิดหมู่ใช่บัดโทรมาใช้นี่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 ก็สิเปิดให้ฟังรถนี่
ม
บ่ค่อยได้เฮ็ดใส่มึงเด้อจังซั่นสิไดบ่แม่นธรรมดาเด้หมอนี่เว้านะ
ว่าโต
ข่อยว่าเชี่ยวเฮ็ดได้จะหาเรื่องกับกันนั่นนี่
เสี่ยวกันแท้
เออเชี่ยวแท้ๆ เออว่าข่อยน่ะมอดโทรศัพท์ชนะเพิ่นมันบ่แม่นโทรศัพท์มันมือถือนี่
เสี่ยวหักเสี่ยวแพงเสี่ยวกินชุบกินดิบน้ำกัน
ๆเออ
มันโทรมาแล้วมันตัดอ๋อมันเบิดอันแบตมันน่ะนะ
โอ
อันนี้เด้นี่
้
ตัวนี้นะ
ตัดไปเนาะ
มันตัดบัดนั้นตัดแล้วว่าข่อยนั่นมอดโทรศัพท์ชนะแล้วมึงเด้อจังซั่นสิโอ้ว่าดันกหารเว้ากันเฮาว่ามันบ่แม่นเชี่ยวแล้วนี่มันเป็นผู้อื่นแล้วนี่เว้าโลดแต่กี้ก็
ตึ๊ดไป
เสี่ยวมันจะกลายเป็นเสี่ยวแล้วบัดนี้เนาะ
อาศัยหมู่หั่นนะ เออเพิ่นยังว่าว่าผมบ่หลายให้ตืมช่องพี่น้องบ่หลายตืมหักและสหาย
เสี่ยวแล้ว
เอออันนี้มันมันเป็นศัตรูจะเชี่ยวก็ดีเอาแล้วว่านั่นก็ว่าไปตัวเองโอ้หมอนี่ว่าบ่ถึกแล้วว่านี่
อื ม
ต่อไปต่อมาว่าจะเป็นศัตรูฮอตเสี่ยวไพ่อีกตู้ไพ่อีก
เออ เชี่ยวแล้วนี่นะ
ตายเรื่อง
โอ้
ก็จะว่า
บาดนี้
ยโต
จนว่า ชิได้ยาออกอันอันนี้น้ำหมู่เจ้านี่ชิยาช้ำบัดนี้บ่บ่ออกช้ำมันยาก ยากวันนี้แล้วหมู่ อย่างนี้ข่าวอย่างนี้การโตบัดเอาเรื่องเอาเล่าวจังชั้นจังซี่ โอ้ยมันบ่แม่นหมู่ถามแล้วเฮาก็เว้าเนาะ เว้าน้ำหมู่น่ะ
โดย
อืมบัดนี้มันผิดแหละจังชั้นจังที่เลยว่าเฮาน่ะเป็นผู้เว้า
อืม
อืม คือกันกับเมียนั่นนี่ อยู่คนละทีบเนาะกับเฮา ว่าเฮานั่น จังชั้นจังชี่สิไปต้มตุ๋นโอ้ยเอาเมียมานี่ก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบสี่เมียนี่เนี่ย
สิบสี่เมียนี่
บ่ทันได้ว่าเมียนี่บ่ได้แต่งแต่งเบิดชูเมีย เออ
แต่ประธานหอนยามหอนเวลาเนาะ
เอาไผเอามานี่แต่งมื้ออื่นน่ะมีผู้ใดแน่
หอนยามหอนเวลามันก็
อืม
จะเป็นอย่างมันเนาะพี่น้องเอ้ยเรื่องแต่งน่ะแต่ง
โทรไปกับทินอองนี่ไปขออีนายนี่นี่ไปขอนี่ก็เลยบ่ได้ช้ำมัน
แต่ง
แปลว่าเงินก็ จนเช่งคักแน่เลยแม่เฒ่าจนเอาเงินกับคำใส่ถุงเลย
อืม
ก็ยังห่างกันในมือนั่น อันนี้เขาเห็นตัวนี้แฮะเขาชีว่ากับเขาเฮาบ่อยากแต่งเมียนะ
อ่าโตเนาะ
เออแท้ฮีดเฮานี่เนาะนี่ยังบ่ได้เฮ็ดได้หน่อยนี่
อ่า
ฮีดเฮานี่เครื่องชีเนาะชาติชีหมอนชีเชื่อชีแพรชีชินชีชาติชีเมียผู้เมื่อนี่ก็ได้เบิดนี่ โตใดบ่ได้เลย อันนั้นเพราะอันนั้นเอาแปลว่า สมมติว่าคือกันกับชนะนี่บ่ได้ห้าสี่อันนี่
อืม
ก็พอเท่านี่ก็เอาเงินให้ห้าแสนห้าสิบพันนี่ ชนะชนะอันห้าอันนี่อันสี่อันนั่น ก็เอานี่น้องสาวเป็นผู้ทำเอาต้องบ่แม่นเฮาไปเอาก็เอาผู้เดียวเฮาก็น้องก็ไปเอื้อยก็ไป ลูกหลานก็ไปเต็มรถ
ตุจานสิปลูกผักบ่ทางเขามาที่เห็นหัวอ้อม
เออปลูกผักเราอยาก
เออ
เราไปชื่ออันนั้นไปขอน้ำอาวานนี่ก็
ขอในพัก
ในผักบัวผักอันนั้นอัน อันหัวผักบัวผักกาดจัง
ผักหอมบ่
ฮะ
ดูนี่ไม่ป้าเนาะ
เอ
เออ
อตัว
เราเห็นแกเกียมจะปลูกผักอะไรนะพอได้กินนะวะ
ปลูกผักปลูกหญ้าแม่ป้า
บ่ได้ขายก็พอได้กินก็เอานะละวะ
เอ อปลูกเลี้ยงใช้แก้วใช้
แม่นแม่น
จุนี่แหละพอได้กินนี่แหละบ่แม่นว่าสิปลูกขับปลูกขายดอก
พอได้กิน
กระชวนตัวนี้นั่นเห็นบ่นี่นะหาให้ผู้ใดนี่ เมียเก่าข่อยเอามาตั้งแต่
ปลูกหมักตองหมักแตงก็ได้เนาะตุจานเนาะ
มักทั่วจนเต็มชวนนี่นะหาให้นี่ขายได้ปีหนึ่งเจ็ดแปด้แสนผู้ใดบ่แม่นน้อยได้นานี่
โอ ย
คือว่าไม่เล็กตะนางอ้อมเรียบร้อยบ่ตุ
เอาแต่นางอ้อมหอบบ่เลยนะหา
ตะนางอ้อมอ้อมไม่ขาดไม่ขาดคนปลูกซื่อ
อ้อมเบิดล่ะ
เออมันหักขาดคนปลูกปีนี้นั่น ทั้งเมืองบ่สิบ่ได้ปลูกดอกปีนี้สิปลูกแต่มากันนั้นมากแต่เว้นแล้วเอามาแต่พุ่น
นะเฮาว่าเอา เราปลูกผักชะแงงเราปลูกผักชะแงงบ่
อืม
อืม
<laughs> งามนะ
คันเมียเก่านั่น ยังไม่ได้ปลูกแต่อีนายเมืองบางทีนี่
เออ
บ่ได้ปลูกนี่บ่ทันได้ฮอดยามปลูกเด้
ตู้จานไปใช้เมื่อวานนี่
ไปนาน้องสาวไปเฮือนน้องสาวไปขออันนี้แหละ
ขอในพัก
ไปขอนายพักขออันนี้แหละ
อ๋อ
ไปแล้วก็ครับอัน พี่นางเพิ่นก็อยากไปเบิ่งเฮือนอาแน่
ไปแต่เช้าอีหลีเนาะ
อืมไปเพิ่นก็ไปเห็นเฮือน
วานนี่
พอแผดมาบ่วานเนี่ย
อาเฮือนลูกหลานป้า
แม่น
เฮือนนั่นทุกอา
คือว่าช่องเที่ยวพุ่นพอพอแผดนะ
อ่าเที่ยวเดียว
นั่นนะ
พี่น้องเนาะ
เที่ยวเดียวคือว่าเที่ยวเช้าก็มาเที่ยวแรกก็มาอีกเมื่อวานนี่ พลิกนี้พอแผด
บ่ บ่ได้มาเจ้าโลโทรมาตอนแรก
แม่นเราโทรมา
ว่าสิมาน่ะคอย
โอ
ถาม
เลยว่า
้จะโทรมาชื่อบ่
อยู่
แม่น
บ่ได้ไปไสว่านะ
นึกว่าพอแผดเข้ามาอีกป้าโต เขาพยองมืดบ่วะ
คอยจังโอ้ยหมู่นะกาอันโทรมาก็สิถามว่าความดีคือเช้านี้ โทรมาตั้ง จักโทรมาใช่ก่อนเช้านี้ ลืมจ้ะ เป็นได้ตู้อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่เอออยู่ดีไม่แห้งเออเป็นได้อันเอาแม่ป้าใหม่นี่เออก็ใครก่อนนั่น อันมามาลงตะบิดแล้วนี่นะ มาแล้วบ่พ่อใหญ่เจ้าว่าเจ้าบ่นอนนำเมียบ่จัก เมียจังหนีแต่เจ้าหนาเว้านะ
ก็มีตำบ่
เอาเออตะบิดอันนี้นั่น เอ้าบ่บ่นอนได้ลูกก็ชามสิบไป ลูกเมียข่อยแต่ละคนแต่ละคนได้คู่คนปัจจุบันสิบ่มานอนนำแต่ผู้เดียวนี่บ่ว่าติว่ะ เออข่อยเฮ็ดนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ก็เว้าไปแล้วเนาะ
แม่น
เท่านั้นเถื่อเท่านี้เถื่อก็เว้าบัดนี้ผิดแล้วบัดนี้ผิดกัน ว่าเฮานั้นเว้าสังคมสังคมสู่ ออกอากาศจังซั่นสิเอาหมู่เขาถาม
แม่น
บัดแล้วเขาว่าว่าบ่แม่นผิดแต่ข่อยบัดนี้ผิดทั้งผู้มาถาม จักแล้วว่าหมู่ถามแล้วบอกเฮาก็เว้าแนวความชัดชื่อต่ออ้ายน้องเนาะบ่แม่นเฮาสิบ่
อ่า โดย
อันนั้นเฮาบ่ได้อำได้เฮาน่ะ
คำมูถามได้ไดครับก็ตอบในนั้นเนาะพ่อตุ
เอาแล้ว คือผู้เช้าแล้วมันมาเฮาบ่มีเมียผู้นั้นก็มานอนนำผู้นี้มาหาเขาเขาบ่เว้าว่าผู้นั้นนอนผู้นี้นอนโอ้อันผู้เช้ามานอนนำนั้นเว้าชื่อๆแล้วอย่างน้อยนั่นแต่บ่ทันเอาเมียผู้นี้นั่นหลังเถื่อสามคืนก็มีคนมานอนนำในนี่ได้
โอ
เออสามคืนก็มีสองคืนก็มีคืนหนึ่งก็มี
้ แล้วก็เมื่อ
เออ เมื่อโยอยากว่าทางใต้กับพุ่นแล้วทางแถวปากเซทางเหนือกับพุ่นฮอดเชียงขวางเวียงจันทน์ผู้ใดน้ำบุกใกล้เนี่ยบ่เว้าจนอยากมาว่าขออนุญาตนำจนอยากให้มามาลองเบิ่งว่าเจ้าได้แปดเถื่อบัดค่อยสิเอาอีหลีค่อยว่าเงินค่อยนี่แปดล้านเงินมันเจ้าสองล้านมาพลันกันถ้าค่อยบ่ได้แปดเถื่อแล้วเอาไปโลดอันเงินนั้นแปดล้านน่ะถ้าค่อยได้แล้วค่อยเอาสองล้านเมียเจ้าบ่ให้ค่อยสิหาเงินให้เมียค่อยนี่ค่อยสิตั้งมันห้านรีสอร์ทผู้ชายนี่ผู้ใดจะเชิงแล้วมาโลดถ้าบ่ได้แปดเถื่อแล้วเอาโลดเงินค่อยแปดล้านค่อยสิหาเบิ่งเหรอแน่นี่นั่นโย
อืม อ๋อ
พี่ลึกเนาะ
บ่หานบ่เห็นบ่มื้อนั้นต้มฮอดไก่มาให้ค่อยกิน
เออ
จำได้
มาทางใต้พุ่นหรือว่าต้มไก่นะ
เออมาทางใต้พุ่นแล้ว
อ่าเตอะ
ต้มไก่เป็นโตนี่มาค่อยก็กินนี่บักตุกนี่ผู้นึงนี่กับบักอันอันนี้หมอมาให้หน้าข่อยนี่กินต้มไก่นะเขานั้นบ่ได้กินสามคน
เออ เออ
มาแล้วมานั่งเฮียงข่อยนี่ผู้สาวนั่นเจ้าเฮ็ดได้หรือว่าแปดเถื่อเอ้าได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งข่อยว่าคันข่อยได้แล้วข่อยอันข่อยได้แล้วข่อย
มาหาฮอตมาฮอตมาหาฮอตพี่รบบ่ประตู
ข่อยขอ ต้มฮอดไก่มาให้กินจักหาบ่หาแล้ว
ป้า
อ่า
มามาถามมัน
ดคือดีเชียวนี่ฮะ
เรื่องสังคมนี่นะว่าข่อยเฮ็ดได้แปดเถื่อบ้านนี่แหละข่อยว่าข่อยสิ
ย่าเพิ่นอันน่ะเพิ่นมาเล่นมานั่นนำเนาะตุจานเนาะ
ข่อยสิให้แปดล้านคันข่อยบ่ได้แปดเถื่อ
อ่าโต
คันข่อยได้แล้วข่อยข่อยปัดเว้าไปว่าขอข่อยขอน้ำเจ้าล้านหนึ่งได้บ่ให้เจ้าเฮ็ดแมลงเอ้าแต่ฉันข่อยจ้างเจ้ามาเฮ็ดนั่นแล้วอ่ะนี่นะข่อยบ่เฮ็ดได้หลังเทื่อข่อยบ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เด้เฮ็ดบ่ได้ข่อยเอาน้ำเอาน้ำเจ้าแปดล้านโอ้ยายายาเจ้าจะมาไข่หีเจ้าข่อยก็ว่านี่นี่แหละนี่นะเจ้าว่าไปบอกแม่ข่อยแน่ลูกข่อยก็บ่ได้บอกข่อยมาโลดบ่บอกก็บ่เป็นโทษดอกโทรเมื่อบอกนี่ชุมมานำกระชองคนเมื่อบอกแม่เจ้าบอกลูกเจ้าข่อยสิเอาเจ้านี่ข่อยแฮงบ่ข่อย
เพิ่นมาเฮือนน่ะบ่
เอามานั่งในเฮือนข่อย
อ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ข่อยแฮงบ่ได้เฮ็ดหลายคืนแล้วนี่วะข่อยสิเอาเจ้าเบิ่งจนเจ้าเรือออกแต่เอิกข่อยพุ่นบ่หารอยู่ที่เมื่อมื้อนั้นเมื่อเด็กเลยได้วางเจ็ด
อ่า <laughs> พอพอ
แปดโมงพุ่นเมื่อ
เดี๋ยวเราหยาดเนาะ
อืม
พอก่อนตุจานเลยเรื่องนี้ว่าเป็นได้หนองปลานะ
เนาะ
เอาเขากิน
สมอยเลยบัดนี้
เขากินเบิดแล้วเขากินเบิดแล้วไป
เขาหลักคนมอง
มองก็แขนแม่นี่ก็
อ่า
ชุมหนึ่งอยู่หันคือนี่นี่ชุมนั่นนั่นเอามาใหม่อันเอามาแต่เฮือนหลานเขาใช้จนมันบ่มีโตบอนเดี๋ยวนี้นะเขาเอาคักอะไรใดคือที่ทั้งช็อตก็เชิงที่ตึกแขแล้วเนาะฉันเมื่อกี้แล้วคงนะเจ้าแน่ผู้เจ้าบ่ได้อยู่
เออ ผู้เจ้าบ่ได้อยู่เอา
โอ้
ตอนมาตอนมาตอนนั้นบ่อนเนาะ
จนมันบ่มีฮอดปลาบ่อนบัดนี้
แมน
บ่มีแต่เก่ามันเจ้าปู่ว่าว่ามันบ่
เปียบ่เปียเนาะไปก่อน
น้ำนิ่งปานหยัง
พัดไม่ลงแต่โคบหลุดเดี๋ยวนี้โอ้ย ข่อยเอามองอันนี้มาใช้บ่ได้จักโตมื้อนั้น
น้ำนิ่งเป็นยังบัดนี้เนาะ
แล้วมันคัก
แต่ก็เอาปะ
น้ำนิ่งปลาเย็นน้ำน้ำเป็นปลาตายไปยัก
ฮะ
น้ำนิ่งปลาเย็นน้ำเป็นปลาตาย
จักแล้วหาสิตายนะ
ยามันลี่อยู่ลุ่มภู
แต่ก่อนมาเด้ดินบุบ
แมน
บุบบ่อมเนาะ
โอ้ยเจ้าก็เห็นคือกันเนาะบ่แม่นบ่เห็น
เพื่อนว่าว่าจนย่านเฮาว่ะโอ้แม่นบ่ปลาดิใหญ่บ่ใหญ่ดีว่ะ
เขาจะ
แต่กี้ว่าถือโอกาสมันฮ้อนไอ้ชวนตุจานลงป่าก้อยอยู่ได้อันนี้บัดคนบัดเอาก่อนแหละ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเป็นอะไรตุจานเข้าในไห้ในนาแล้วหรอบ่
บ่แล้วบ่ได้เฮ็ดมีแต่ลูกหลาน
เออลูกหลานนั่นแหละลูกหลานเฮ็ด
ยังบ่ได้ปั่นเครื่องมาใส่มาบัดนี้
บ่ได้นานี่
แล้วหรอบ่
มาบัดนี้เห็นเอากระตานใช่เลย
เมียผู้เมื่อกี้นี่น่ะลงดำน้ำเขาชองมือข่อยก็สิค้านเอาลูกมันน่ะ
ยายายา
ยายายาเขาว่ามันก็ยา
โอ้ เขาเจ้าท่านได้ปั่นบ่ประตู
บ่
โอ้ ผู้ใดนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปยังไงนะ
ไหน
โอ้เพิ่นว่าอะไรยังกินข้าว
โอ้ย ไก่ กินไก่ช้องโตมานี่นะ
ปาด
ตัวหนึ่งนั่นตัวน้อยพอจำนกเขาตัวหนึ่งนั่นไข่เต็มท้อง
ไปจับตัวหนึ่งเพราะว่าไปโยนลงใส่ขี้ดินหัวมันก็ตายเด้อ
มาวางเช้านี่มันลุกเลยได้
ตอนเช้าลงลุกขึ้นมามันก็ตามอีกก็บอก
แจ้งเลยมอดพื้นมอดไฟแล้ว กระตากกระตากก็โยจับแข่งไปเนี่ย
ไก่แม่ไก่ โอ้ก็ว่าตายแดด
ไม่มิดเรียบร้อย
เอาบ่จอง
เบิดทั้งสอง
ปาด
บ่เฮ็ดหรอนั่นคือสั่ง
เอาไปรับเอาไปส่ง
อืม
อะยังพอตุ
ดินนี่นะ
เออ
เชี่ยวอันนี้ก็ดี
เชียวบ่นี่กะ
เออเชี่ยวคือกันเลย
เออ
เที่ยวแล้ว เกิดใกล้กันเลย
เชี่ยวแต่ยังน้อยผู้ใดบ่แม่นเชี่ยวผู้นี้บ่ว่าได้นี่ไดแต่ยังบ่าวผู้ใด
เกิดใกล้กันเสี่ยวแต่ยังน้อยพุ่นเสี่ยวบ้านเดียวกันบ่ประตู
แล้วเดี๋ยวเร็วไอ้ร่มกันนี่แล้ว
อืม
อืม
เสี่ยวตั้งแต่ยังน้อย
อืมแต่ยังน้อย
เออแต่เป็นเบาพร้อมกันไปเลย
อ
แต่เขาไปลิ้นื
ม
เป็นเป็นไอ้
เช้าลิ้นหยังก็ไปนำกัน
เพิ่นน่ะกันรู้นาย
ครับเนี่ย เออ
เป็นไอ้เป็นเป็นไอ้ตัวเองเป็น้
โอ
อืม
ไอ้แล้วเป็นไงของเขาได้
อืม
โดยโดยเพิ่นเป็นเพิ่นใหญ่กว่า
เออเป็นตัวเป็นลูกน้องเป็นเป็น
เออก็
หน่อยมันได้ยังก่อนมันพอเปื่อยแล้วนะ
ใหญ่กว่านั่นแล้วโอ้ยลื่นจักว่าสิฮอดสิบปีพุ่นบ่จักอะไรเลย
เออ
ลื่นสิบปี
ลื่นไปแล้วเออ
เออลื่น
ว้
เออชำยอน
ผู้นี้ได้
า
นี้แต่ชำน้องมันนะ
อืม จำน้อง
อืมรุ่นน้อง
มาเบิ่งตอนนี้นี่เป็นได้บอกคำไผ
เนาะ
ใกล้เคียงกันได้
ใครเคียงกัน
หน้าตาใกล้เคียงกัน
แต่แค่นั้นแหละเนาะ
แม่น
แต่ละเขาก็โชว์
หน้าตานี่
เอาผู้หนึ่งแจก
เรื่อยนะเขานะ
ตุจานตุจานมันคือยังอันนุ่มยังอันนั้นอยู่เนาะยังแน่นอยู่ตุจานนี่
มันคนเตี้ยคน
อ้า
อันนั้นคอยบัด คนบ่แม่นนั่น คนบ่ได้ถูกปานใด
ยังหันยังแหงยังอันนั้นตุจานเนาะ
เออไปฮอดสิใดสิใดทางนี้ก็ขี่รถจักรจนฮอดปากชัน
โอ้
มันปฏิทุกตาย
คือเบิ่งนะปากชันนี่ ปากชันปากกระดิ่งนี่
เจ้าบ่ได้บวชคือกับตู้จานบ่ บ่ได้บวชเจ้าเนาะ
หน้าใกล้กันบ่นี่
บทจะน้ำไม่เท่าตาย
บวชแต่น้ำคนตายแล้วล่ะเจ้าเนาะ
เท่านั้นแหละ มันได้บวชได้
ชงชการ
มันได้เป็นจาน
อ่
บวชชง
จีนได้เป็น
า
ชการ
บ่ได้เป็นจานบ่ได้เป็นเสียงบ่ได้เป็นทิศบ่ได้เป็นหยังเจ้านะ โอ
เป็น้แต่คนชาวนาแต่ที่กัน
เป็นแต่คนสาวนะ
คนชาวนาให้อันประตูอยู่บ่
ชาวตัวเอง
เคยบ่
หน้าก็ว่า
เนี่ย นี่ มันจะชาวตายเชียวนอนละล่าเลยนะ
โอ
อันนี้นะ
้
คอยบ่ได้เฮ็ดหยังได
เอ้า
หันใจละล่าเมียไปเลย
คันว่าหน้านี่ก็
เออ
ดำหน้าก็มีแต่เมียมัน
มาพี่มีแต่คนจ้างได้นี่ได้
เอา
เออ
ลูกมัน
บ่ได้
ดำนาก็มีแต่ลูกกับเมีย
มีแต่จ้าง
มีแต่จ้างดำ
อืม
บ่ได้จ้างกับมันเขาดำมันเสียเพียง
อ่า
เอ
ไปได้ไผไปเท่านั้นเลย
อ
อืม
ชาวนาก็บ่ได้ชาวอีก
บ่บ่เหมือนชาวจังหวัด
บ่แล้ว
<laughs> นาก็ได้หลายได้ค่ะ
หน้าหลายตุจานเนาะ
ก็ชื่อได้
แม่น
ชื่อนำ
ชื่อน้าอ้ายแน่นี่น้าน้องแน่น้าหลานแน่
บาทหนึงบ่ได้ชาวก็ได้หลาย
ที่สามพูดคอยชื่อนี่
อืม
คอยนั้นเว้าแล้วก็ มันบ่จดมาตั้งแต่เกิดผู้ได้เงินได
อ
ตั้งแต่ใดแต่ใดืมาพุ่น
ม
บ่จนมาแต่เกิดเอามาตั้งแต่ชาติตะกี้
ที่แม่นนั่นเหรอของทานข่อย
แต่กี้ แต่กี้ก็มันมันเป็นบ่าวกับมันขึ้นนอนอยู่ก็คอพุ่น
เอ้า
เออ
พอแก้วจะตัดคอมันลงมาแม่ว่ะ
กับอ้ายนี่โอ้ย
ลำอยู่ก็คอพุ่นมันบ่ได้เด่นใส่หน้าบ่ได้แล้วพุ่น
คนเพิ่นเฮ็ดหักนอนอยู่พุ่น
ฟ้าเห็ดหังนอนเบิ่งเฉย
นอนเบิ่งเฉยเบิ่งเขา
เอ้ยนะมันยาก
เอาแล้วตูจาน
บ่แม่นว่าสิไปอัน
เองโอ้ว่าแล้วชาวนา
อันตรายที่ฉากของเรานี่ขึ้นมานอนอยู่ต้นไม้รถ
เงินนั่นข่อยไปแปลงงานวิทยุแปลงมุ้งนี่ โอ้ยแต่เขานั่นตีนจนเหยียบลงในหีบนี่มันมันใส่กระแจบ่ได้
เนอต
จักจำได้เงินข่อยหลายนี่ หัวเบิดข่อยไปนั่น เบิด
ตูจาน
พดตัวนั้นมาบัดนี้เอามาเอาเมียแม่นบ่มาเอาเมียนี่บัดไปขายเอาไม้บัดนี้ทั่วเบิดฮอดวิลักวิลีพุทธนายุมนาย้อนทางเลขชิปนี่ก็ขึ้นตั้งแต่เชโนนี่ก็ปุ๊จนฮอดนายมเกี่ยวมาทางเลขเก้าเลย
เอ
สิว่าใช่ไหมเกี่ยวพุ่นใช้บ้านแก้งคือชิป
อ ตูจานเป็นคนมักไป
มาไป
เนาะตูจานเนาะ
เป็นคนมักเดินทางตั้งแต่น้อยพุ่นเนาะ
แถวนี้น่ะน้องยามาชีหอม
เดินทาง
หลงพึ่งบอ
ไปแล้วประเด็นอย่าง
เออพ้นดกพ้นม่วงทิ้งถ่าละหาน้ำช้องคอนทั่ววัดไปนั่น
หาแปลงมาล้ำเท่านั้นล่ะ
เออแปลงมาดอกหมอลำ
ว่ามันเห็ดเอานากับเมียมันเห็ดมันชนช้ำ
เอ
อืม
อเตอ
หมดยำนากับเมียกับลูกเห็ดคนบ่ได้เห็ดนานำเขา ผมวุ่นวายน้ำไห้น้ำนาบ่คนไปหาแต่เงิน
เฮ็ดเนาะ
เห็ดเองนะ
อยากอยากเฮ็ดทำไดเนาะชื่อให้นานี่เนาะ
เออ เอาของกินนี่
แม่นบ่ตูจาน อยากเฮ็ดหลายจังไดชื่อให้นานี่
เออชื่อไหม
หากบ่เฮ็ด
ที่ช้ามพูดเนี่ยชื่อนี่น้าอ้ายคนก็ชื่อนี่น้าน้องสาวก็ชื่อน้าหลานคนก็ชื่อนี่
โอ้ ตูจานพี่น้องเอ้ย ชื่อไว้ให้เฮ็ดโลด
มาโฮมใช่ น้าคอยอีกมันจะทงเจ้าอ่ะจักบอสคอย
ถ้าอยากเฮ็ดซำใด
จะเฉพาะคอยนี่ มื้อนี้ลูกถามชูจะกินหยังมื้อนี้กินหยังเคยมื้อนี้ กินอันนั้นเด้อคอยแล่นออกไปโลดเบิดเขตนี่ถามรถวางนี่ไผบ่มีรถอัน
อืม
มอเตอร์ไซค์เจ็ดสิบดอกมีคอยผู้เดียวมีเบิดนี่หลังจากนั้นคอยชื่อได้ปีหนึ่งบ่สองยามพวังชื่อบัด
อืม อืม
วางนี่บ่มีรถโลกจักวันนี้นั่นคอยไปบุญนี่ บ่ยากกันบ่ยากล่างรถนั่นเล็กน้อยไปรูปเลื่อมเอง
ป๊าด
ตะกี้ไปบุญได้ไปจอดปลาเมียแม่นบ่เล็กน้อยมาลูก รูปหัวตีดบ่ได้ว่าแต่กระโตมันก็ชื่ออยู่ในอัน เชโนนี่
บ่ได้ล้างช้ำ
ชื่อน้ำพวังอุ้ม ชื่อสี่พันห้าร้อยบาท
เด็กน้อยรูป เด็กน้อยรูปจนนั่น
จนเลื่อม
เหลื่อมรถก็ได้
อืมกับคือกันกับรถทีบ
นี่ลึกอีหลีตูจาน
รถทีบก็บ่มีไผมีอีกนั่นนี่นั่นค่อยนี่มีก่อนหมู่เบิดรถโปโช
ป๊า ดโต
เออข้าวนั่นของฝรั่ง โอ้
รุ่นนั้นน้อย
ยคนเป็นขี่รถทีม
แมนรุ่น
เบิดอยากว่าเบิดบ้าน
ตะกี้เนาะ
ก็ย้อนข่อย
คาราไผมีนี่ป้าตัว
ว้า
อืม
โต
รถถีบกาแขสแตนดาร์ดนะ
โอ
เออ้ หลังจากก็ชื่อรถกันสแตนดาร์ด
ตะกี้นี่ถือว่าถ้ามีนี่แม่นรวยตู้จาน
อยู่จักว่าแล้ว
ผู้
อืม
รุ่นตะกี้เนาะ
อ่า
อ่าโต
หมู่ช้ำกันนี่บ่บ่บ่ช้ำข่อยจะคนดอกว่าฉันจะไป
หา ผู้
เว้นจากแต่เพิ่นมีมาแต่พ่อแต่แม่เพิ่นน่ะมีแท้
น้ำบ้านเฮากับเฮือนตะใบเตยเด้นพอเพชร
อืม
อืม
เราจนเอาขึ้นแต่เฮือนเอาผ้าห่มโปกไว้ยันคนรัก
โอ
กาแขรุ่น
้
เออแม่แท้ได
รุ่นเก่านะ
เฮาสิบ่ฮู้ดอกเพราะว่าเฮาสิเกิดบ่ทัน
เจ้า เจ้าประทัดเกิดช้ำข่อยนี่แต่
<laughs>
แต่กี้นั่นรถทีบนั่น
ข่อยยังน้อยอยู่ข่อยนะ
เบาแก้วนี่ที่เราตายนะเรามาแต่เวียงผลเรามาขายให้
อ่า
สี่พันห้าร้อยกีบนี่
อ่า
รถคันนั้นน่ะ
อืม
โอ้ยเด็กน้อยในบ้านนี่เป็นขี่รถถีบย้อนรถข่อยนั่นแหละผู้นั้นกัน
ขายงัวสามตัวได้จังจุบนะ
โอ้แน่นอนแล้ว
ป๊าดโต
อืม
<laughs> งัวทึกงัวทึกเกียนสามตัวพอได้เราอ่ะนะ
ไปไปทั่ววัดขี่รถถีบนั่นไป ฮอด